บางทีความเจริญมากๆแบบบางทีคนเยอะๆเนี่ยโอ้โห ข้าวมันไก่ มาดูว่าตี้นี้จะยังไง อาจารย์วินนี่ซื้อชุดเดียวกันแต่สองสีเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห กลัวจะไม่ใช่ทาทาซานนะครับกลัวจะเป็นฤาษี <laughs> คุณพริมาบอกออกมาทีนึงนี่เป็นทาซานเลยกลัวจะเป็นฤาษีนะครับออกมานี่โหแกงวดเขาเฟิร์มขาว แต่จริงๆผมเป็นคนเบื่อแบบ ชีวิตสังคมเมืองนะบางทีใช้ชีวิตสังคมเมืองมันเวียนหัว แย่งกินแย่งใช้อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็บางคนก็บอกตะกะคนแก่ บางครั้งก็แก่แล้วฮะ แต่ก็ยังชอบ เล่นเกมอยู่มันก็ไม่แปลกหรอกครับก็แลกกันมาจากไม่ไปเที่ยวฮะ โอ้โห The Nurse The Nurse แต่ก่อนก่อนที่ผมจะมาเล่นเกมนี่แต่ก่อนผมเป็นคนปาร์ตี้หนักมากเลยนะ แล้วพอสุขภาพมันไม่ค่อยดีก็เลยหันหน้ามาเล่นเกมเต็มตัวนะ <coughs> พี่เดชโทเทมอันหนึ่งนะเขาน่าจะมีโนวันนะคนเนี้ย โอ้ทาโนสีม่วงด้วย แอบแอบแอบดูแอบดู เดี๋ยวส่องกระจกหน่อย โอ้เพื่อนปั่นไวมากนะครับ เว้ย
อ๋อเขาวิ่งตัวนะ
เขารู้เขารู้เขารู้ โอ้ยเขาวิ่งวิ่งดักด้วยเขาวิ่งคัดลายอ่ะ โอ้โห เครื่องติดกันนะอาจารย์วินตรงบ้านใหญ่อ่ะ
อ๋อเหรอ
ถ้าเพื่อนเล่นดีๆเพื่อนต้องจูไปมุมแมปเลยอ่ะ แต่ถ้าเพื่อนจูวนบ้านใหญ่เนี่ยเล่นยากนะ เนี่ยเพื่อนจูวนบ้านใหญ่อยู่ เขาบินไม่ขึ้นเขาบินไม่ขึ้นขึ้นไปแล้ว เพื่อนต้องไป regroup มุม map เลย จะบินไปไหน <laughs> จะบินไปไหน มาช่วยฉันปั่นก่อน มาแล้ววะ มาปะวะ มาวะ โอ้โหโดนเหรอ จะบินฉีกไปมุมแมปได้ไหม โอ้โหไม่ได้อ่ะ โอ้โหเพื่อนจะปั่นอย่างนั้น เขาไปไหนล่ะ ทุบเครื่องเหรอ
ไม่รู้ครับ
เห็นปะ
โอ้มองอยู่
ไป regroup ตัวเองได้ปะ
ได้
ไปมุม map เลยก็ได้แต่วินฉีกไปเลย พี่ช่วยนี่เอง
กระดูกหักด้วย
ใช่ แล้วเครื่องนี้ไม่เสร็จนี่เล่นยากเครื่องติดกัน เขาน่าจะตามฉัน เห็นกูได้ยังไงวะ เอ้ย พี่ลากไปยาวๆ คนนี้อย่าเพิ่งใจเสาะนะ รอแป๊บ
บอลโล่ครับ
มีจะบีมีอ่ะ
มีครับ
แอบดูอยู่ จะมีไปฮิวก่อนเด้อ
อยู่อยู่ครับ
มันมีโทเทมอยู่ตรง เดี๋ยวพี่ไปเด็ดเองก็ได้ นี่ว่าคนนี้ก็น่าจะมีโนวันวะ
บอลวิ่ง วิ่งไปไหนสัตว์หยุด
เข้าไปที่เครื่อง แต่บินไม่เนียนนะ
<laughs>
เครื่องนี้ มาเร็ว มาบินมาเร็ว ตัวใครตัวมันเลย โอ้ตายแล้วด้วย <laughs> มันไม่ยอมให้เด็ดโทเทมมีแน่นอนคนนี้มี คนนี้มีโนวันแน่นอนจ้า โอ้ยไม่ได้ว่ะ
กำลังปั่นอยู่ห้าสิบนะปั่น
มีโนวันแน่นอนคนเนี้ย เหมือนเขารู้อ่ะ คิดว่าอาจจะรอดแค่คนเดียวตอนนี้ ถ้าเครื่อง เฝ้าอยู่นะ
โทเทมที่พี่เติมเห็นอยู่ตรงไหน
อยู่ ตรงบ้านแต่ไม่รู้ว่ามีว่าโนวัน อยู่อยู่ตรง เรียกว่าอะไรมุมแมปอะ
ชอบจริงจัง
เฝ้าเหรอ
ใช่ครับคนอยู่รอบบ้านใหญ่
เฮ้ยชิบหาย มาว่า
ไหนตะกี้ไหม
ประตูอยู่ไหน ช่วยหอยเถิดนะ
ไม่เปิดประตู อยู่ฝั่งนู้นเหรอบ้าน นำหน้ามา
บล็อกคอยที่ เปิดเลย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 เปิดดิวะมึงจะรออะไรล่ะ เออเออไปแล้วกู
วิท่อ
เจอท่อเหรอ โอ้โหหัวใจจะวาย รอดแรงสามด้วย เกือบตาย